สวัสดีครับผมมีอมเกมมายคราฟฮู้ไหมครับปลอมนั่นเอง ฮะวันนี้โอมพี่โอมจะทำ บ้านนั่นเอง บ้านที่เล็กที่สุดในโลกนั่นเอง ใครใครอยากรู้แล้วก็ อย่าลืมกดไลค์ให้ล่ะ เดี๋ยวขออย่าปรับ ห้าหนึ่งเหรอ ได้ไหมโอ้โห เกลียดนะปรับโอ้ อากาศเมืองไทยโคตรร้อนนะฮะ ที่จังหวัดอุบลเนี่ยโอ้โคตรร้อนเลย มาก โอ้อันนี้ปรับแบบไม่มีมือ เฮ้ เอ๊ะเอ๊ะ ปรับไม่มีแบบ ไม่มีมือเนาะ มีมือนะอืม ให้คุณนะขุดใบ ปึ๊บ ปึ๊บ ดูมัน มันได้สีสันนอกแกนโลก ก็ลืมว่ะ อืม เอ็มของฮะคุณลืมเอ็มของไว้แม่ จกฮะวางไว้ นี่ด้วย แบบนี้นะ ปึ๊บนะครับโค้งบ้านก่อนกันแนบ นั่นเอง ปึ๊บ วันนี้ไม่เสียงหูฟังเนาะ เพราะว่าวันนี้ ปึ๊บ วางละ ปึ๊บ ใส่เซเดอร์ละมันสวยงามมาก ปึ๊บ วางไปอันนี้ปึ๊บ อันนี้ก็ อันนี้ เอามาก่อน ข้าวขาวอมเปล่าล่ะ วางไปละ ปึ๊บ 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 ก็ทำแป๊บเดียวนะไม่ไม่ยากฮะ ทำแป๊บเดียว นี่ นี่จะทำมันข้าว ก็อยู่ได้แป๊บเดียวเนาะ วางไป นั่นเอง ปึ๊บ เสร็จนะฮะยังไม่เสร็จ นี่ นี่ ทำเป็นฟาร์มเนาะ น้ำ น้ำ ที่ขุด นี่ก็ข้าวฮะ ก็เป็นคนแหลกปะวะ ปึ๊บ วางละวาง เป็นคนแหลกเลยอะคนชื่อบางคนแหลกมาก อืม นี่ฮะ อืม อุ๊บ อืมกระหยิบของมาได้ของยากน่ะ ปึ๊บวางไป รู้สึกว่าเป็นใครมา
เดี๋ยวนี้ไปกูปะ
เดี๋ยว มีคนมา โคตรลำ เดี๋ยวนะ คอหยัด อืม ปึ๊บเดี๋ยว ทำบ้านหลังเล็ก อยากเล่น อืม กูจะดึงไปว่ามัน ทำไมมันโคตรแหลก ปึ๊บ เอ้า
เกมเด้อขอเกมเด้อ
เออ งอกูเห็น
ก็เขา
งอกูเห็นยัง
เอ้ยเหรอ
ไงวะ
นี่เหรอ
ไฟมันใส่ผ่าน
อ๋อที่กูลืมเบิด
ปึ๊บวางไว้ คนนี้ด้วยมีคนมีคนนำคามาอีกแล้วอันนี้ เอานี่มา กดแหลกเลยพวกนั้นมันละอันไหนน่าเฉลยเลย กว่าปะเครื่องเครื่องกูรับไปไหววะ เครื่องกูรับไปไหว เครื่องกูรับไปไหว โอ้โห เครื่องกูเครื่องกูเครื่องกู เครื่องกูแล้วเครื่องกูรับไม่ได้ เครื่องกูรับไม่ได้
เขาเรื่องนะเว้ยอมหอนมันบ่หอนบ่
กูมีเพชรลมเข้าใจ
แล้วเดี๋ยวเขาลมไง
ฮะ
ลมไง
เขาลมยังค่อยควันกูควันมันปิด กูไม่รู้ว่ามันปิดทำไม
ก็ไปเปิดใหม่จ้ะ
ฮะ
ไปเปิดใหม่จ้ะ
หมูละ มันบอกว่ามันมันบอกว่ามันบอกว่าให้เปิดมันบอกอีแม่ เฮ้ยกูรู้กันมันทำยังไง
อืม
หมูละ
มันต้องเปิดบ่ได้เพื่อโตบ่
อืม
เขาเริ่มเนาะ
มาอายแล้ว มันนอกเด้งแง่เมื่อวานมือก่อน
มึงใจมึงกินเขาเริ่มบอกว่าเขาเริ่มตายไปสี่หาโตเลยมึงทิ้งใจ
มันอายอยู่แล้วคุ้ย มีคำหยาบไว้คลิปนี้ มีโอ้ยัง นี่คุณพบาลเฮ็ด
กะแลกมันก็เบิ่งดีจังดีวะ
ปึ๊บโอ้โห มึงจะทำดิเครื่องกูมันรับไว้ดู มันก็ว่า นี่
ถ่ายคลิปพี่ฟังกูเนี่ย
ได้เลยเล็บทำสมห้าบักข้านี้มาอีกแล้วเล็บกูหายให้ อืม ปึ๊บแบบนี้ แล้วก็ไอ้ซอรี่ แบบนี้ ปึ๊บ มือแบบนี้ โอ้โหคนแรกแรกแรก นี่ก็ฮะแล้วก็วางนี่ไป วางนี่ไป เสร็จนะฮะโอ้โห บ้านที่ ประหยัดมาก มันนี่บ้านนี้ประหยัดมากนะฮะ ประหยัดโคตรเลย ใกล้จะค่ำฮะ ตอนนี้ นี่เสร็จแล้วนี่ลืมไฟลืมไฟ เขาลืมไฟยังไง ปึ๊บ เครื่องคุมแรงมากหยุดไปเลยมันคือ เฮ้ย เครื่องเราไปไว้แล้ว ขออนุญาต หาเครื่องซับผมไปหาหมอก่อน ก่อนมา โอ้ได้แล้วโอ้สว่าง โอ้โห อืมฮึ เสร็จแล้ว ปึ๊บ บักเลยของผมเอง มีเตาเผามีเครื่องกรองมีเครื่องเองนอนคุณนอนได้ไหมเนี่ย นอนนอนเลย อ่ามึงป้าคุณนอนไหนวะ เฮ้ย มันก็นอนอะไร
โอ้แต่ตอนนี้มึงคนแรกเลยเด้นี่
อืม
น้องบ่ได้มันต้องกดขี้ดินออกก่อน
น่าจะมีก็เป็นไรฮะ รู้ว่าวันนี้กดขุดได้ดูกูลืม เอ้ยกระจกแตก
เห็นไว้ว่ามันคนแรกเลย
ไม่รู้กันละ คนค่ะเฮ้ยอย่าครึ่งปิดดิยังเป็นจบคลิปเลย แบบนี้ปื้ม แบบนี้เป็น ที่เราประหยัดมากเลย เอารับประกัน กูพูดภาษานี้กันไหมเออ เออ คือก็ที่เป็นบ้านที่ประหยัดนะฮะ ก็ไม่ทำมากทำง่ายๆอย่าลืมให้ทำนี่อย่าลืมกด กดได้กดใส่และกดซับโอ้โหย กูหลาดเลย ในนี้ก็มี ในนี้ก็มีน้ำฮะเอาไว้ ปลูกข้าวเนาะ ก็ไม่มีอะไรมาก ปึ๊บเติมเอง น้อยๆเฮ้ยห้องเปลี่ยนดีกว่า ห้องเปลี่ยนนะจากอันนี้เป็นอันนี้
อ่ะโอ้
ปึ๊บ แบบนี้เสร็จแล้ว อย่าลืมกดไลค์ค่ะ บ๊ายบาย